ขอเจริญพรในโอกาส ปีใหม่ ที่เข้ามาถึงในวันที่สองที่สามนี้ อาตมาภาพใน ตัวแทนของคณะสงฆ์อนัมนิกายซึ่งแผ่นดินเดียวกัน กับวัดเทวสังฆารามแล้วก็เป็นแผ่นดินที่ พระเดชพระคุณท่านพระครูท่านได้ให้โอวาทไปแล้ว ก็ขอให้นักเรียนลูกๆและคณะ สาธุชนจะครูอาจารย์ต่างๆก็มีหน้าที่ ที่กำลังปฏิบัติเพื่อให้ความดี และเราก็ขอสรุปข้อความตรงนี้ขอให้ลูกๆนักเรียนและก็ทุกๆคน ที่ได้มีโอกาสอยู่กับบรรยากาศที่ มีความอิสรภาพอย่างนี้ ขอให้เราใช้โอกาสอย่างนี้สร้างความดีให้กับแผ่นดินและก็พระพุทธศาสนาประเทศชาติให้สมกับเราได้รู้ว่าเราอยู่ใน อาณาเขตของหลวงปู่ดีตรงนี้ก็ เป็นนิมิตหมายที่แม้กระทั่งตัวอาตมาเองหรือจะเป็นพระสงฆ์องค์ใดก็ตามจะพระสงฆ์ยวนหรือพระสงฆ์ไทย ทุกคนก็เป็นผู้ที่มี มีสิทธิเข้าถึงธรรมเข้าถึงในการปฏิบัติความดีตั้งแต่เล็กแต่น้อยไปก็เช่นกันขอให้เรามีความภูมิใจในสิ่งที่เราได้มาเป็นวันนี้และตั้งใจว่าจากนี้ เราอยู่ในพื้นแผ่นดินของผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะหลวงปู่ดีหลวงปู่ต่างๆคุณพ่อคุณ เจ้าอาวาสต่างๆพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่างๆที่อยู่ในอาณาเขตนี้ ทั้งที่ในอดีตอย่างที่อาตมาก็ได้ยินนักเรียน จะกล่าวกันอยู่ว่าต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้ออย่างนั้นเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราเป็นลูกหลานที่มีโอกาส ได้รับ ผล จากการคุ้มครองปลูกฝังให้เรา ได้ดำเนินชีวิตอย่างนี้อยู่ใกล้ วัดอยู่ในวัดอยู่ในพระพุทธศาสนาเป็นโชคดีของพวกเราขอให้ทุกคน มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ เพื่อจะเป็นกำลังให้กับประเทศชาติศาสนาพระพระมหากษัตริย์พร้อมทั้งครอบครัววงศ์ตระกูลของเราก็ขอเจริญพรให้ทุกทุกท่าน ได้สมปรารถนาที่ตั้งใจไว้ในสิ่งที่ดีๆทั้งหลายทั้งปวงขอเจริญพร